สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ในชั่วโมงนี้เราเรียนเรื่องงานประดิษฐ์กันนะคะ โดยครู janya kongneam ค่ะ เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับงานประดิษฐ์ เราต้องรู้เป้าหมายของหลักสูตร หลักสูตรกำหนดให้นักเรียนทุกคนที่เรียนต้องรู้เกี่ยวกับมาตรฐานการเรียนรู้ในหน่วยนี้ก็คือมาตรฐานที่ 1 เรื่องการดำรงชีวิตและครอบครัว มาตรฐานนี้เขาเน้นให้นักเรียนเป็นอย่างไรบ้าง ก็คือให้นักเรียนเข้าใจการทำงาน มีความคิดสร้างสรรค์ มีทักษะกระบวนการทำงาน ทักษะการจัดการ ทักษะกระบวนการแก้ปัญหา และทักษะการทำงานร่วมกัน มีคุณธรรม และลักษณะนิสัยในการทำงาน มีจิตสำนึกในการใช้พลังงาน ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม เพื่อการดำรงชีวิตและครอบครัว ทีนี้การเรียนในรายวิชาเนี้ยเนื้อหาที่นักเรียนต้องเรียนรู้มันมีไม่มาก แต่เราก็ต้องเป็นไง ต้องปรับใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ ค่ะเรื่องการเรียนรู้เรื่องงานประดิษฐ์ หลักสูตรกำหนดตัวชี้วัดในหน่วยนี้ไว้3หัวข้อนะคะ 1. ใช้ทักษะการแสวงหาความรู้เพื่อพัฒนาการทำงาน 2. ใช้ทักษะกระบวนการแก้ปัญหาในการทำงาน 3. มีจิตสำนึกในการทำงาน และใช้ทรัพยากรในการปฏิบัติงานอย่างประหยัดและคุ้มค่าเอาละค่ะก่อนที่เราจะเรียนรู้เรื่องงานประดิษฐ์ครูอยากแจ้งว่าเราต้องเป็นไงต้องมีเรียนรู้เกี่ยวกับการประเมินครูต้องประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ในหน่วยนี้ครูจะประเมินเรื่องอยู่อย่างพอเพียง อยู่อย่างพอเพียงคืออะไรคือการดำเนินชีวิตอย่างพอประมาณ มีเหตุผล รอบคอบแล้วก็มีคุณธรรม นอกจากอยู่อย่างพอเพียงแล้วเช็คอีกหัวข้อหนึ่งคือมุ่งมั่นในการทำงาน มุ่งมั่นในการทำงานเป็นไงก็คือตั้งใจและรับผิดชอบในการปฏิบัติหน้าที่การงาน แล้วก็ทำงานด้วยความเพียร พยายามอดทนเพื่อให้งานสำเร็จตามเป้าหมาย ทีนี้วิชาเวลาเราจะเรียนวิชานี้การงานทำงานประดิษฐ์ ในหน่วยนี้เราเรียนเรื่องเกี่ยวกับวัสดุในโรงเรียนและวัสดุในท้องถิ่น เพื่อที่เราจะนำมาประดิษฐ์เป็นของใช้ ของตกแต่ง จากวัสดุในโรงเรียนหรือในท้องถิ่น เราสามารถจัดการกับวัสดุ ที่มี ในโรงเรียนหรือในท้องถิ่นได้ ประดิษฐ์เป็นอะไรก็ได้หลายอย่าง ตัวอย่างก็คือ นักเรียนสามารถทำจาก แจกันจากขวดพลาสติกได้ ทำดอกลีลาวดีไว้สำหรับ ประดับผนังบ้านหรือประดับที่ไหนก็ได้แล้วแต่เรา แล้วเราสามารถประดิษฐ์ดอกไม้จากตอกไม้ไผ่ก็ได้ ทีนี้แนวทางในการประดิษฐ์ของใช้ของตกแต่งจากวัสดุในโรงเรียน หรือในท้องถิ่นเนี่ยมันมีขั้นตอนวิธีการทำที่มากมาย ซึ่งเราจะต้องเรียนรู้กันต่อไปนะคะ วัสดุในโรงเรียนและวัสดุในท้องถิ่น การประดิษฐ์ของใช้ของตกแต่งจากวัสดุในโรงเรียนหรือท้องถิ่นเนี่ยก็คือการนำวัสดุในโรงเรียนมาสร้างความคิดสร้างสรรค์ เพื่อเป็นของใช้ของตกแต่ง โดยการศึกษาและประยุกต์ใช้ข้อมูลจากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ นอกจากจะได้สิ่งของไว้ใช้สอยแล้วยังมีการประหยัดค่าใช้จ่ายในครอบครัว ปลูกจิตสำนึกให้รู้จักคุณค่าของวัสดุใกล้ตัว อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมได้อีกด้วย วัสดุในโรงเรียนส่วนใหญ่จะเป็นเศษวัสดุ วัสดุเหลือใช้ เช่น กระดาษ ขวดน้ำพลาสติก ขวดนม ริบบิ้น ไหมพรม ด้าย เศษผ้า แผ่นซีดี ลังกระดาษ ซึ่งวัสดุเหล่านี้สามารถนำมาประดิษฐ์เป็นของใช้ของตกแต่งได้มากมาย เช่น โคมไฟฟ้าจากขวดน้ำพลาสติก ที่วางโทรศัพท์จากลังกระดาษ ส่วนวัสดุในท้องถิ่น วัสดุในท้องถิ่น เป็นวัสดุที่เราพบทั่วๆไป ในท้องถิ่น เช่น เปลือกข้าวโพด ยางพารา ผักตบชวา เปลือกหอย เกล็ดปลา รังไหม กะลามะพร้าว สโนนหางไก่ ซึ่งทุกอย่างเหล่านี้สามารถนำมาประดิษฐ์เป็นของใช้ของตกแต่งได้มากมาย เช่นทำดอกไม้จากรังไหม กระป๋องออมสินจากกระบอกไม้ไผ่ ซึ่งเราสามารถทำได้และสามารถสร้างสรรค์ชิ้นงานให้เป็นผลงานที่เราคิดขึ้นมาใหม่เราจะสร้างจากวัสดุในโรงเรียน หรือในวัสดุในท้องถิ่น แล้วแต่ว่าเราจะชอบหรืออยากจะประดิษฐ์แบบไหนกันนะคะแนวทางการประดิษฐ์ของใช้ของตกแต่งจากวัสดุในโรงเรียนหรือในท้องถิ่น การประดิษฐ์ของใช้ของตกแต่งจากวัสดุในโรงเรียนหรือในท้องถิ่นมีแนวทางการประดิษฐ์ดังนี้ ข้อที่ 1 เลือกวัสดุที่มีมากและหาง่าย ภายในโรงเรียนหรือในท้องถิ่น เพราะจะช่วยประหยัดค่าใช้จ่าย ประหยัดเวลาในการหาวัสดุมาประดิษฐ์ชิ้นงานได้ ข้อที่2ก็คือออกแบบชิ้นงานให้สอดคล้องกับวัสดุในท้องถิ่น เช่น ตอกไม้ไผ่ กระจูด ผักตบชวา ที่มีลักษณะเป็นเส้น ควรนำมาสานเป็นลวดลาย หรือสานขึ้นรูปเป็นภาชนะ รังไหม ต้นสโหนหางไก่ กระจูด และเปลือกข้าวโพดควรนำมาย้อมสี และประดิษฐ์เป็นดอกไม้ ดินเหนียวควรนำมาปั้นเป็นรูป ขึ้นรูปเป็นตุ๊กตาหรือภาชนะต่างๆ 3 ก็คือการประดิษฐ์ชิ้นงานตามกระบวนการเทคโนโลยี เพื่อให้การทำงานมีประสิทธิภาพ และได้ผลงานที่มีคุณภาพ ต่อไปก็คือการเก็บรักษาชิ้นงาน อย่างถูกวิธี เพื่อให้ชิ้นงานคงรูปและมีสีสันสวยงาม จนกว่าจะนำประโยชน์ไปใช้ประโยชน์ โดยเก็บในที่แห้งและเย็น ไม่ให้สัมผัสความร้อนและความชื้น การประดิษฐ์ของใช้ของตกแต่งจากวัสดุในท้องถิ่น หรือโรงเรียน งานประดิษฐ์ของใช้พวกนี้มันมีหลายอย่าง ยกตัวอย่างที่เรารู้จักคือ แจกันดอกไม้จากขวดพลาสติก ดอกลีลาวดีประดับผนัง หรือไม่ก็ดอกไม้จากตอกไม้ไผ่ นี่เป็นแค่ตัวอย่าง แต่นักเรียนสามารถสร้างสรรค์ชิ้นงานนอกเหนือจากที่คุณครูได้แนะนำไว้หรือพูดไว้ได้ เราสามารถคิดให้แปลกและแตกต่างจากคนอื่น เราจะได้ความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆ เพื่อมาใช้ให้เกิดประโยชน์แก่ตนเองและคนอื่นได้เป็นอย่างดี เราจะต้องทำให้ได้นะคะทุกคนเอาละค่ะ หลังจากที่นักเรียนดูเนื้อหามาพอสมควรแล้ว นักเรียนก็เป็นไง ศึกษาต่ออีกนิดนึงนะคะ เพื่อให้นักเรียนได้ศึกษาขั้นตอนตามตัวอย่างจากคลิปที่คุณครูยาส่งให้นะคะ และขอขอบคุณข้อมูลจากคุณอุทิศที่มีข้อมูลดีๆ มาให้นักเรียนได้ศึกษากัน ทีนี้ภาระงานของหน่วยนี้นะคะ ให้นักเรียนประดิษฐ์ชิ้นงานจากวัสดุในโรงเรียนหรือวัสดุในท้องถิ่นคนละ1ชิ้น ย้ำนะคะว่าทำเพียง1ชิ้น นักเรียนสามารถเลือกได้ ว่าเราจะวัสดุในโรงเรียนหรือวัสดุที่บ้านทำเพียง1ชิ้นเท่านั้นทำตามขั้นตอนที่มีที่เราไปศึกษามา หรือถ้าเราไม่สามารถเลือกกำหนดได้ว่าทำอะไรดี นักเรียนสามารถทำงานตามแบบที่ครูยาส่งให้เพื่อเป็นผลงานของนักเรียนก็ได้นะคะสำหรับในชั่วโมงนี้ครูยาก็สิ้นสุดการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะคะเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ วิชาการงานอาชีพ วันนี้ครูอ้อจะพานักเรียนประดิษฐ์ดอกกล้วยไม้จากเส้นพลาสติก สำหรับวัสดุและอุปกรณ์ในการประดิษฐ์ดอกกล้วยไม้มีดังต่อไปนี้ค่ะ 1. เส้นพลาสติก สีตามใจชอบ ขนาดความกว้าง 1.5 นิ้ว 2. เส้นพลาสติกสีเขียวสำหรับทำใบนะคะ ขนาดความกว้าง 3 นิ้ว 4. ก้านดอกสำเร็จรูป 5. กาวเทปสีเขียวสำหรับพันก้าน 6. กาวลาเท็กซ์ 7. กาวร้อนแท่ง 8. ปืนยิงกาวร้อน 9. คีมตัดลวดและกรรไกร ขั้นตอนที่ 1 ตัดเส้นพลาสติก ขนาดความยาว 150 เซนติเมตร วัดส่วนปลายด้านใดด้านหนึ่งเข้ามา 2 นิ้ว แล้วพับไว้เป็นสัญลักษณ์ ขั้นตอนที่ 2 แบ่งครึ่งเส้นพลาสติกตามแนวยาว โดยใช้กรรไกรตัดไปถึงตำแหน่งที่พับไว้ของปลายอีกด้านหนึ่ง ขั้นตอนนี้เมื่อตัดเสร็จเราจะได้เส้นสาน 2 เส้น ขั้นตอนที่ 3 เอาเส้นเล็กทั้ง2เส้น มาแบ่งครึ่งอีกครั้งโดยใช้กรรไกรตัดตามแนวยาวเช่นเดิมค่ะ ไปถึงตำแหน่งที่พับไว้ของปลายอีกด้านหนึ่ง ขั้นตอนนี้เราจะได้เส้นสานทั้งหมด 4 เส้น ขั้นตอนที่ 4 ทำกลีบดอกกล้วยไม้เอื้องไอยเรศ มีวิธีการสานดังนี้ค่ะ จับเส้นที่ 1 ม้วนไปด้านหลังของตัวมันเอง ให้ปลายเส้นวางทับอยู่ด้านบนเส้นที่ 2 เส้นที่ 3 และเส้นที่ 4 ต่อไปนะคะ ม้วนเส้นที่ 2 ไปด้านหลังของตัวมันเอง ให้ปลายเส้นวางทับอยู่ด้านบนเส้นที่ 1 ในลักษณะไขว้กัน ต่อไปนะคะ ม้วนเส้นที่ 3 ไปด้านหลังของตัวมันเอง ให้ปลายเส้นวางทับอยู่ด้านบนเส้นที่ 2 ในลักษณะไขว้กัน เส้นต่อไปนะคะคือเส้นที่ 4 ม้วนไปด้านหลังของตัวมันเองเช่นกันค่ะ ให้ปลายเส้นวางทับอยู่ด้านบนเส้นที่ 3 ในลักษณะไขว้กัน ตอนนี้นะคะเราก็สานเสร็จแล้วทั้ง 4 เส้น ขั้นตอนถัดไปค่ะ เราก็จะทำเหมือนกับเส้นที่ 1 เส้นที่ 2 เส้นที่ 3 เส้นที่ 4 โดยเราจะจับเส้นที่อยู่ด้านล่างสุด ม้วนไปด้านหลังของตัวมันเอง ให้ปลายเส้นวางทับอยู่ด้านบนสุดในลักษณะไขว้กัน เมื่อเราสานครบทั้ง4เส้น นั่นคือเราได้1รอบค่ะ รอบถัดไปก็จะทำซ้ำในลักษณะเดียวกัน ไปเรื่อยๆ จนหมดเส้นพลาสติก เราก็จะได้ลักษณะของดอกกล้วยไม้แบบบันไดเวียน ดังรูปค่ะ ขั้นตอนที่ 4 ใส่ก้านดอกและใบให้ดูเป็นธรรมชาติ มีวิธีการดังนี้ค่ะ เตรียมก้านดอกสำเร็จรูปและช่อดอกกล้วยไม้ที่เราทำเสร็จแล้วไว้ก่อน สอดก้านดอกสำเร็จรูปเข้าไปตรงกลางช่อไปจนถึงปลายช่อดอก ส่วนฐานช่อดอกจับประกบให้แน่นกับก้านดอก แล้วใช้เทปใสพันรอบให้แน่นอีกครั้งหนึ่ง ส่วนปลายช่อดอกให้ใส่กาวร้อนบริเวณก้านดอกด้านบน ใช้นิ้วชี้ ค่อยๆกดดอกลงเบาๆให้กาวร้อนติดกับก้านดอกค่ะ พันก้านดอกอีกครั้งด้วยฟอลเทปสีเขียว ความเรียบร้อยของชิ้นงานอีกครั้งก่อนที่จะนำไปใส่ใบและตกแต่งในขั้นต่อไป ขั้นตอนสุดท้าย ประกบใบเลี้ยงเล็ก ตรงฐานดอกทั้งสองข้าง แล้วพันรอบด้วยฟอลเทปสีเขียว เมื่อพันเสร็จแล้วนะคะ ประกบใบใหญ่อีกครั้งหนึ่งทั้งสองข้าง โดยให้ลดหลั่นกันลงมาเล็กน้อยเพื่อความเป็นธรรมชาติ แล้วก็พันรอบด้วยฟอลเทปสีเขียวอีกครั้งหนึ่ง ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ